กำลังเครื่องดีนะคะ คุ้มสุด คอยาว แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนดูแล้วเครื่องร้อนต้องเปิดตรง เอ่อ ประ ประตูเครื่องยนต์ไว้ Engine Engineer เอ่อ ประตู Engine น่ะ ประตูเครื่องยนต์ แล้วห้องคนขับมีแอร์ แต่ว่าเครื่องยนต์ร้อน เพราะว่าอากาศร้อนมาก ว่าคอค่อนข้างแข็งนะคะ โคมาสุเนี่ย ช่วงคอของรุ่นเนี้ย P พี หนึ่งร้อยสามสิบ พี ร้อยสามสิบ คอแข็งคอยาว แล้วก็ กระบะตักซี่ ตรงช่วงที่เป็นซ่อมตักอ่ะ ก็ เอ่อ ซี่ห่างใหญ่เหมือนกันนะดูเลย คือลักษณะแบบเนี้ยจะสามารถที่จะตักดินแข็งๆได้ดี จะมีความแข็งแรง แต่ว่าถ้าในพื้นที่ที่แคบๆนี่มันก็จะเทอะทะไปนิดนึง ทีนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างก็เลย ก็เลยตักดี มันตักเป็นก้อนๆเลย ของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านทำธุรกิจแบ็คโฮ เอ่อ แบ็คโฮ ความจริงเขาเรียกว่าแบ็คโฮ โฮเนี่ยแปลว่ารูนะคะ แต่ว่าเรามาเรียกกันแบ็คโฮ ความจริงเรียกว่าแบ็คโฮ คือเมื่อก่อนที่ต่างประเทศเนี่ยทางตะวันตกอ่ะที่เขาใช้กันอ่ะ ทางยุโรปหรืออเมริกา เขาก็จะเรียกว่าหนอนน่ะ ที่ว่าหนอนมันไชลงไชเป็นรูๆอ่ะ หนอนไชเป็นรูๆแล้ว ก่อนที่เขาจะมาสร้างเอนเจียประเภทแบบเนี้ย เขา เอ่อ เขาดูพฤติกรรมของสัตว์ เหมือนเขาดูพฤติกรรมของสัตว์แล้วนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เวลาจะสร้างอะไรเขาจะดูพฤติกรรม เอ่อ ใน ในเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์บ้าง พฤติกรรมของสิ่งแวดล้อมที่เขาพบเจอนะคะ แล้วพอดีไอ้หนอนนะเวลามันเจาะอะไรมันจะเป็นรูๆ โฮอะ H O E ที่แปลว่ารู ถ้า H O E คำนามอีกคำหนึ่งก็แปลว่าจอบใช่ไหมคะ จอบที่ที่เราใช้จอบการเกษตรอะดูตรงข้อต่อช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่เป็น อ่า ระหว่างเครื่องยนต์ ระหว่างคอกับเครื่องยนต์ คือเขาทำ เขาออกแบบรุ่นนี้มาใกล้เคียงกับ การที่ใช้ใน พื้นที่ที่มันสมบุกสมบัน แล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าล้อ ล้อความกว้างมันก็ค่อนข้างกว้าง แต่ว่ามี มีเทอะทะกว่านี้อีกนะ มีใหญ่กว่านี้อีก อย่างเช่นว่ารุ่น สองร้อย ขึ้นไปอะ รุ่นนั้นน่ะ แต่ แต่ว่าในพื้นที่ที่ว่า เอ่อ ไม่กว้างมากพอนี่ก็จะเข้าไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่แบ็ค โฮที่ว่าไป ขนาดเล็กๆที่ว่าขุดท่อระบายน้ำหรือว่าไป รื้อ เอ่อ รื้อสิ่งก่อสร้างเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นนะใช้ขนาดเล็กได้นะคะ แล้วก็จะมีแบ็คโฮขนาดเล็กที่เวลาที่เราซื้อต้นไม้สำเร็จรูปอะที่เขาปลูกแล้ว แล้วเราก็ขุดให้มันถึงรากอะ หรือเราจะถอนทิ้งแล้วที่เขาถอนรากถอนโคนอย่างนั้นนะก็ใช้แบ็คโฮขนาดเล็กได้ หรือต้นไม้ที่เขาขายสำเร็จรูปเขาก็จะใช้แบ็คโฮขุดได้เหมือนกันนะคะ ขุดเพื่อที่จะนำรากไปแล้วก็ไปปลูกที่อื่น คือขายต้นไม้ที่โตแล้วแบบนี้นะคะ ขายต้นไม้ที่ ไม่ต้องไป เริ่มเพาะกล้าแบบนี้ก็ ก็มีนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแบ็คโฮขนาดเล็ก รุ่นนี้ก็จะเล็กลง ตรงเหล็กที่เป็น วาล์วยืดหยุ่นของเขาตรงที่เราเห็นเป็นสีเงินๆนั่นน่ะ เอ่อ ยังใช้งานได้ดีนะคะ เครื่องนี้นี่เขา ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็เห็นใช้มานานแล้วนะรุ่นเนี้ย แต่ก็คงจะต้องมีการซ่อมบำรุงบ้างเพราะว่า ดูดูนะคะ ดู ถ้าเกิดว่ามีความขัดข้องเนี่ย มัน มันจะตักลำบาก แบ็คโฮเนี่ยถ้าไม่ค่อยสมประกอบ ไม่ค่อยสมบูรณ์น่ะ หมายถึงว่าถ้าซ่อมบำรุงไม่เต็มที่เนี่ย คือไม่ซ่อมบำรุงเครื่อง มันจะใช้งานไม่คล่อง ไม่คล่องแล้วก็ทำให้เสียเวลา ในการทำงาน ในการลงพื้นที่หน้างานแต่ละครั้งนะคะ แต่ว่าคันนี้เร็วแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วย แล้วคนขับมีความชำนาญคล่องนี่เป็นเจ้าของอยู่แล้ว ถ้ามีความชำนาญเนี่ย เอ่อ ลักษณะของหน้างานน่ะ พื้นที่อะนะคะ ที่ลงพื้นที่อะ แต่จะเป็นยังไงก็ ก็จะเร็ว แต่ก็ไม่ใช่เร็วแบบไม่เรียบร้อยนะคะ ก็คือหมายความว่า เครื่องยนต์ไม่ขัดข้องนะคะ แล้วก็คนขับมีฝีมือเนี่ยก็จะเร็ว ประเทศไทยอะเปิดร้านซ่อมเครื่องยนต์การเกษตร งานมีตลอดทั้งปีนะคะ คือมือโปรก็ได้มา clearing ได้เยอะและเยอะมาก คือตอนแรกนี่แบบรกมาก <chuckles> รกกระทั่งว่าต้องเสียภาษีที่ดินรกร้างอะ <chuckles> นี่ก็เคลียร์ได้เยอะแล้ว เขาลุยเพราะมือโปรเขาจะเขาทำงานเร็วคล่องแล้วก็เขาเขาอึด ถ้าอย่างหมอเนี่ยมายืนสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือแบบว่า <chuckles> เรามันผู้หญิงด้วยนะบางครั้งมันมันก็จะมีความแบบอะไรอะ ความความอึดร่างกายสมรรถนะก็อาจจะไม่สู้ผู้ชาย เสียงเครื่องก็ยังดีนะคะ เสียงเครื่องเนี่ย ขนาดอากาศร้อนๆนะ เลยดูตักเท เวลาที่เราจะใช้งานแบ็คโฮเนี่ยเราต้องดูพื้นที่นะคะ แล้วก็ดูว่าเราจะใช้งาน clearing อะไร หรือว่าเราจะใช้ในลักษณะของการปลูกนะคะ อย่างเช่นว่าขุดหลุมอย่างเงี้ย ใช้แบ็คโฮเล็กขุดหลุมเพื่อปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกกล้าไม้หรือว่าขุดลอกคลองที่เป็นอ๋อในสวนน่ะที่บางทีก็จะมีเห็นเป็นคลองที่มีน้ำแล้วก็มีเป็นเอ่อคล้ายๆกับอ่าเป็นสันแบบนี้นะคะ ตรงอย่างเช่นว่าตาม อ่า เทือกสวนไร่นาที่เขาปลูกพืชผสมผสานน่ะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีคลองที่มีน้ำอยู่ แล้วก็ยกร่องขึ้นมา ยกร่องขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้เป็นร่องน้ำนะคะ ทำให้เป็นร่องน้ำแล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชเศรษฐกิจหรือพืชใดๆก็ตามนะคะ น้ำตรงนั้นเนี่ย ถ้ามีความกว้างมากพอก็สามารถที่จะนำเรือลงไปได้นะคะ แต่ถ้ากว้างไม่มากก็ใช้ที่ตักน้ำตักรดน้ำหรือใช้จะต่อสปริงเกอร์หรือว่าจะใช้สายยางก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่า location นะคะ แล้วแต่ location ของพื้นที่การเกษตรแต่ละครัวเรือนไม่เหมือนกัน แบ็คโฮนี่กินน้ำมันนะ ใช้น้ำมันเยอะเปลือง เพราะว่าเครื่องยนต์มันมันขนาดใหญ่ มันก็จะจะเปลืองน้ำมัน ทีนี้โดยมากแล้วราคาค่าเช่าจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของราคาน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าความความยากง่ายของงาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อ่า พื้นที่ ความยากง่ายของงานที่ที่ที่เป็นเนื้องานกับพื้นที่ในการที่จะไปให้บริการ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะทาง เพราะว่าถ้าระยะทางเนี่ยไกลจากผู้ที่ทำธุรกิจแบ็คโฮเนี่ยมันจะมีเรื่องค่าขนส่ง หมายถึงค่าเคลื่อนย้าย ค่าเคลื่อนย้ายรถแบ็คโฮนะคะ โดยใช้รถย้ายมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถ้ายิ่งเราใช้บริการแบบคนที่เขาอยู่ไกลกับเรามากเท่าไหร่ เราก็จะต้องมีการจ่ายค่าเคลื่อนย้าย ตรงเนี้ยมันก็จะราราคามันจะแยกต่างหากจากค่าเช่านะคะ แล้วการทำงานของเครื่องรถแบ็คโฮมันก็จะมีข้อจำกัดอีกอย่างว่า ถ้ากำลังอยู่ที่พื้นที่ใดๆก็ตามนะคะ หน้างานยังไม่เรียบร้อย แล้วถ้ามีการว่าจ้างงานอีกที่หนึ่งเนี่ย บางทีไม่สามารถที่จะรับได้ทันที เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน เพราะนอกจาก เว้นเสียแต่ว่านะคะ งานที่เราไปรับเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาทำได้ลักษณะนี้ แต่ถ้าเคลื่อนย้ายเมื่อไหร่ เมื่อใดก็ตามที่มีการเคลื่อนย้ายจะมีค่าใช้จ่าย เพราะว่าเคลื่อนย้ายไปที่อื่น แล้วก็เคลื่อนย้ายกลับมาที่ที่ตนเองทำงานค้างไว้อีก ตรงนี้มันจะเป็นค่าใช้จ่าย เราก็จะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ ที่เราต้องทดแทนกันไป ค่าเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นนักธุรกิจที่ทำแล้วคุ้นเคยกันดี เคยใช้บริการอยู่เป็นประจำ ก็อาจจะคุยกันได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะการทำธุรกิจประเภทงานการเกษตรนะคะ ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วคุยกันน่ะมันจะง่าย อย่างเช่นทำงานค้างอยู่นะ เออ สัปดาห์นี้ไม่ทันสัปดาห์หน้า หรือว่า เออ เร่งจริงๆ เอาขอทางบ้านนี้ก่อนได้ไหม คือบางครั้งเนี่ยถ้าอย่างเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก ฤดูฝนเนี่ย เขาบางทีเขาก็ใช้บริการลอกคลองใช่ไหมคะ ท่อระบายน้ำคือวัชพืชตามคลอง ไม่ใช่เฉพาะของสาธารณะนะ ตาม ตามหมู่บ้านแต่ละ แต่ละหลังคาเรือนบางทีมันก็มีพวกวัชพืชใช่ไหมคะ เหมือนบ้านหมออย่างเงี้ยก็มี ทีนี้ถ้าช่วงที่ว่าเขาใช้บริการเนี่ย เขาจะเรียกใช้บริการเวลาใกล้เคียงกัน เนื่องจากว่าต่างคนต่างทำการเกษตร พอถึงเวลาที่ว่าน้ำจะมาแล้ว เรา เราจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่เรามีปัญหากันก็คือว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการปรับพื้นที่หรือป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังไว้ก่อนนะคะ พอเวลาที่มันฝนตกหนักๆแล้วระบายไม่ทันน่ะ เราก็ค่อยมาแก้ไขปัญหา ตรง ตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามีปัญหาเรื่อง อ่า บางครั้งก็น้ำท่วมซ้ำซากอะไรแบบนี้ คือมันไม่ควรจะท่วมในเมื่อเราทราบว่าเดี๋ยวถึงฤดู ฤดูนี้นะมันจะต้องมีน้ำหลากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคือ แต่มันก็ลำบากใจตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจแทนใครได้นะคะ เพราะว่าด้วยที่ว่าถ้าเราจะใช้บริการแบ็คโฮมันต้อง ต้องใช้เงินในการว่าจ้าง ถ้าอย่างที่ในบ้านน่ะ ที่มือโปรเขาเก็บผักตบชวาเขาเก็บเองแบบนั้นน่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำเองอย่างเงี้ย เราพอถึงเวลาแล้ว เออ ไม่ค่อยไว้ใจแล้ว น่าจะต้องมี มีน้ำเจิ่งแน่ๆเลย ระบายไม่ทันน้ำท่วมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เริ่มไม่มั่นใจ ก็ต้องใช้บริการเครื่องจักรนะคะ เครื่องจักร เครื่อง เครื่องอุปกรณ์ทางการเกษตร หรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจทางด้านการเกษตร ทีนี้มันก็มีค่า